สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่ Gradient บน Text โดยไม่ต้อง Create Outliner นะครับ ไอตัวเครื่องมือตัวนี้บางคนก็จะเรียกว่า Gradient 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 แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะออกเสียง ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่เราจะใส่สี Gradient ให้กับตัว Text นะครับ โดยปกติแล้วเราจะใช้เครื่องมือเนี่ยดูดสี แล้วก็พบว่าตัว Text ของเราเนี่ย สีไม่ได้เปลี่ยนไปตามสีที่เราอยากจะได้นะครับ เมื่อก่อนถ้าไม่รู้ผมก็จะคลิกขวานะครับ แล้วก็กดเลือก Create Outline แล้วก็ทำการดูดสีอีกทีหนึ่ง ก็จะได้ Gradient ที่มันเป็นสีอย่างที่เราต้องการละ ประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับ ซึ่งพอเรา Create Outline เนี่ย ข้อเสียของมันก็คือเราแก้ไขไม่ได้ เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอกด Ctrl Z กลับไปก่อน ทีนี้นะครับให้เรามาที่ Windows มาที่ Graphic Style ทีนี้ครับ เราให้สี Gradient ของเราเนี่ย ลากไปอยู่ในนี้ แล้วก็กลับมาเลือกที่ตัว Text นะครับ เราก็เลือกสีตรงนี้ เราก็จะได้สี Gradient อย่างที่เราต้องการแล้ว วิธีการเปลี่ยนสีก็เราสามารถเปลี่ยนสีได้จากตรงนี้เลยนะ จากเครื่องมือ Gradient ตรงนี้ ใครที่ไม่มีเครื่องมือตัวนี้นะครับ ให้มาที่ Windows แล้วก็เลือก Gradient ตัวนี้นะครับ โอเค ในนี้เราก็สามารถเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นสีเดิมของมันดำ แต่ทีนี้พอมาดูดสีคราวนี้ก็จะได้สีตามที่เราต้องการนะครับ ได้ Gradient ตามที่เราอยากจะได้ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการใช้ Gradient ซึ่งอยากให้จำวิธีการใช้เอาไว้นะครับ เพราะว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายแก้ไขได้ แล้วมันก็สามารถทำให้ทำงานกับคนอื่นได้ง่ายด้วยนะครับ